ขอบคุณหลายๆด้วยจ้า เอาอย่างจ้า
สวัสดีครับเอื้อย
ตา
สวัสดีครับพ่อ พ่อสนใจเปิดแฟรนไชส์กับผมบ่ครับ พ่อบ่ต้องลงทุนอิหยังเลยเดะครับ ขอแค่พ่อเอาสูตรปิ้งไก่มาให้ผมครับ
บ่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 เอาบ่เอาไปไกลๆเลยไป
กินเหล้าหลายๆเดี๋ยวก็ตายไว้ดอก
โอ้ยมันไม่ตายดอกถ้าตายมันตายโดนแล้ว
อีห่านี่ มึงให้ป่านนี่มึงไปอยู่น้ำเล่าเลยบ่
ทรัพย์สินทั้งหมดยกให้นางสาวอุไรพร ชิคเก้นเจริญ และโฉนดที่ดินทั้งหมดให้ครอบครองร่วมกับนายอรรถพล ชิคเก้นเจริญ ส่วนตู้เซฟยกให้นายอรรถพล ชิคเก้นเจริญเป็นผู้ครอบครอง โดยมีรหัสว่า
เฮ้ยเพื่อนวันนี้เซียแม่งต้องมีเป็นล้านวะเปิดมารวย ผู้หญิงอีน่ะเรายังหักมึงอยู่ เงินมึงอ่ะขายทั้งเข่าขายทั้งไข่
บ่คันเลาบ่ใส่รหัสแน่นหนาให้มึงขนาดนี้ดอก
ซุมมึงพ้อหยังบ่วะ
นี่
โอ้ยบักปัญญาอ่อน
เอ้า ตัวตามึงเราสิเห็นรหัสมอดไว้วะ ตู่แม่งก็เปิดเนี่ยวะโอ้ยเชี่ยตามึงลงสู้อยู่กลาง
กูว่า กูเคยเห็นรูปนี่วะ เออวะต้องเบิ่งมือเราเป็นตัวเลขเบิดเลย
เฮ้ยกูมีคำถาม เลขเหี้ยหยังนี่
เลขแปดมั้ง
มึงเป็นตาแล้วมึงเป็นโอตาคุดิ
โอ้นี่กี่ดี อืมคิดได้จังได บ่ได้วะเพื่อน บ่ได้ เมื่อยวะเฮ็ดจังไดก็บ่ได้
มึงว่าเรียกมันคุณบ่คือวันเกิดกูเลย หรือว่าตังมากกูวะเฮ้ย กูเขินได้ดิเฮ้ย
บอกกล้วยบอกกล้วยเอ้ย
มึงเกิดมือเดียวกันนะกู ห้า สี่ สอง
บักอัน ฮานี่
สูตรปิ้งไก่ชิคเก้นเจริญ นี่ติเงินล้านมึง
มึงงัดตู้เซฟแมนบอก
กูบ่ได้งัด กูเปิด
สิเปิดได้จังได สูตรไก่อยุใส เอามา
สูตรปิ้งไก่เน้นผงชูรสมึงกันติ กูไปแกล้งดากแล้ว
บอกคุย มึงหูว่าสูตรที่มึงได้มานั่นเพราะว่าพ่อใหญ่เราหักมึงหลายกระดอกเราหักมึงหลายกว่ากูอีก กูนี่ ยืนอยู่หน้าเตานี่จนหน้ากูแหล่หมดแล้ว ปอดกูนี่ ปอดกูนี่ดำหมดแล้วมึงหูบ่ มึงเคยคิดสิซอยแล้วบ่บอกอัน
บอ
ให้กูถามมึงจะทำในมึงคิดสิซอยแล้วบ่ เฮ้ย สูตรไก่อยุ่ใสเอามาตัวนี้ แล้วออกมาหาคือกูเดี๋ยวนี้
โอ้ย เอาอีนี่ไหม
มาพูดจากอีหยังคว้าขี้ขา
อีบ้า มึงเป็นบ้าเลยดิไป
บักอัน มึงสิไปใส กลับมาเดี๋ยวนี้บักอัน บักขี้ขา สูตรที่มึงได้มานั่นเพราะว่าพ่อใหญ่เราหักมึงหลายกระดอก หักมึงหลายกูอีก มึงเคยคิดสิซอยแล้วบ่บอกอัน ฮัลโหล ฮะ อยู่ไส บักอัน โคตรแม่มึงเอ้ยบักอัน
อีเอ อีเอ เปลี่ยนส่งให้กูแน่
บักอัน บักอัน
อีเอ กูสงสัยอย่างหนึ่งว่ะ
อิหยังอีก
ไก่บ้านเฮาก็ขายดีอยู่เดะ แต่ มึงคือขายบ่ออกจักเที่ยวะ
มึงถามไปสิมึงจะเล่นกูดิฮะฮะ
เออเออกูรถลมมาเออ
ขายบ่ออกกับสร้างกูเป็นหยังบักห่ามึง
อย่าอย่ากูเจ็บ
อันบัก มาขี้ขา
อีห่านี่แม่งอีห่า
มึงสิตาย